เฮ้เฮ้สวัสดีเด็กๆ วันนี้พี่แม็กเอากระมังมาใบเบ้อเร่อเลย ก็จะมาพาเด็กๆ ไปเก็บของเล่นกันนะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย อย่าเล่นตากฝนกันนะ เดี๋ยวจะไม่สบาย ไหนดูสิวันนี้มีอะไรให้เก็บบ้าง เหมือนจะเห็นแวบๆว่ามีของเล่นอยู่ตรงนู้นนะ เข้าไปดูหน่อย โอ้ นู่นไง เห็นแล้วแวบๆ เห็นไหม โน่นโน่นโน่น เยอะเลย ว้าว ดูสิ ดูสิ มีอะไรบ้าง โอ้ ของเล่นเยอะเลย สีสันสดใสซะด้วย ว้าว เดี๋ยวเรามาเก็บกันดีกว่า นี่ เก็บคันนี้ก่อนเลย นี่อะไรเนี่ย โอ้ อันนี้เป็นรถดับเพลิงนะเด็กๆ นี่เป็นรถดับเพลิง ข้างบนก็จะมีที่ฉีดน้ำ เห็นไหม นี่ ของจริงก็จะเป็นอย่างนี้นะเด็กๆ มีหลายแบบนะรถดับเพลิง เวลาไฟไหม้ เขาก็จะใช้รถดับเพลิงบรรทุกน้ำไปฉีดน้ำดับไฟนะเด็กๆ นี่ ว้าว เก็บไว้ก่อน อ้าว ขั้นต่อไป ว้าว อันนี้เป็นรถบิ๊กฟุตนะเด็กๆ เคยเห็นไหมรถบิ๊กฟุต นี่ รถบิ๊กฟุตก็จะล้อใหญ่ๆอย่างนี้ เห็นไหมเด็กๆ นี่ มันจะล้อใหญ่แล้วก็เสียงดังนะเด็กๆ นี่เขาเอาไปแข่งกัน ว้าว นี่โดดได้ด้วย กระโดดสูงด้วย นี่ ทั้งล้อใหญ่ทั้งแรงเลยนะเด็กๆ ดูสิ นี่ นี่โดดได้ด้วย ว้าว โอ้ โดดสูงๆลงมายังไม่เป็นไรเลยเห็นไหมเด็กๆ ว้าว เจ๋งๆ นี่ ส่วนรถของเล่นก็จะมีลานนะเด็กๆ นี่ เราหมุนล้ออย่างนี้แล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปได้เลย นี่ นี่ก็จะเป็นบิ๊กฟุตเหมือนกัน แต่เป็นรถปิกอัพนะเด็กๆ นี่เป็นรถกระบะ ด้านบนมีทั้งรถเก๋งรถกระบะนะบิ๊กฟุตนะ ต่อไปก็จะเป็นรถขนหญ้า นี่รถไถพ่วงขนหญ้านะครับ นี่ขนขนหญ้าเข้าฟาร์มนะครับ นี่ โอ้ ขนได้เยอะเลย นี่ขนฟางออกจากที่นา โอ้ มันแรงจริงๆนะรถไถเนี่ย นี่ อืม เก็บไว้ เก็บไว้ก่อน ครับ นี่ โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ ติด ติด โอ้ ออกได้ไหม อึ๊บ โอ้ กว่าจะออกได้ คันนี้ อ่าต่อไป เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้เป็นเครื่องบินเครื่องบินโดยสารนะเด็กๆนี่เวลาคนจะไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดก็ขึ้นเครื่องบินไปเลยถ้าอยากจะไปเร็วๆนะ นี่ของจริงเป็นแบบนี้ ว้าวนี่ ชิวลอยขึ้นฟ้าไปเลย นี่ชิว ว้าวเก็บไว้ก่อน ต่อไปต่อไป นี่ โอ้อันนี้รถโม่ปูนนะเด็กๆนี่เขาจะใส่ปูนที่ผสมแล้วนะไว้ไปเทถนนหรือเทบ้านนะเวลาสร้างบ้านทางถนนนะ นี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ ขนปูนมามาเทอันนี้เขากำลังทำถนนนะเด็กๆนี่ เทปูนลงแบบนี้เลย นี่รวดเร็วทันใจเสร็จไวแน่นอน นี่ใช้รถโม่ปูนขนมาเลยไม่ต้องใช้คนผสมนะเด็กๆเร็วดี นี่ เก็บไว้เลยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน ต่อไป ว้าวอันนี้ก็จะเป็นรถไถพ่วงอีกแล้วเด็กๆนี่แต่คันนี้เขาเอาไว้ขนไม้ซุงในป่านะเด็กๆนี่เห็นไหม ถ้าอยู่ในป่ารถธรรมดาจะขนไม่ได้ต้องใช้รถไถนะเด็กเพราะว่ารถไถมันแรงดูสิ โอ้ขนาดเป็นดินเป็นโคลนขนาดนี้ยังขนได้เลยเห็นไหม ยังวิ่งได้เลยโอ้ นี่ขนไม้ซุงทีละเยอะๆได้เลย ว้าวคันนี้เจ๋งเจ๋ง เก็บเก็บเก็บ อ้าวคันต่อไป อ่ะจับมาใกล้ๆหน่อย อะไรเนี่ยโอ้ยวัวนมวัวนมมาได้ไง นี่วัวนมเด็กๆนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้นะตัวจริงนี่ เห็นไหม พวกพี่ๆเขากำลังรีดนมกัน รีดนมวัวแล้วก็จะเอาเข้าไปผ่านอ่ากรรมวิธีทำให้สะอาดแล้วบรรจุใส่กล่องมาให้เรากินไงเด็กๆนี่ที่นมที่เรากินทุกวันนี่ไง นี่แหละ วัวนม ต่อไปอันนี้เป็นรถบดถนนของเล่นนะเด็กๆหน้าตาก็จะไม่เหมือนของจริงนะ นี่เป็นของเล่นนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ นี่เขาเอาไว้บดถนนให้ดินมันแน่นดินมันเรียบนะเด็กๆส่วนรถบดถนนนี่จะมีสองแบบนะเด็กๆมีล้อเรียบแล้วก็ล้อเป็นตุ่มๆแบบเนี้ย แถวบ้านพี่แม็กเรียกล้อตะขุบนะ <laughs> แต่แถวบ้านเด็กๆไม่รู้จะเรียกอะไรต้องถามคุณพ่อคุณแม่ดูนะนี่อันนี้ก็แบบล้อเรียบนะเด็กๆว้าว ช่วยกันทำงานใหญ่เลย <laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน อ่าส่วนคันนี้ก็จะเป็นรถน้ำมันนะเด็กๆนี่มีถังน้ำมันมีฝาน้ำมันด้านบนนะมีบันไดเดินขึ้นไปนี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้เขาบรรทุกน้ำมันเข้าปั๊มนะเอาไว้เติมรถยนต์ อ่าเก็บไว้ก่อน ต่อไปโอ้อันนี้ก็จะเป็นรถไถรถพ่วงนะเด็กๆเป็นรถพ่วงแทงน้ำเอาไว้ขนน้ำเข้าฟาร์มนะเป็นฟาร์มที่ไม่มีน้ำประปาเขาก็จะขนน้ำไปให้สัตว์เลี้ยงกินนะนี่แบบนี้เลย โอ้ นี่ถังเบ้อเร่อเลย โอ้มันแรงจริงๆนะรถไถเนี่ย นี่ ใช้พ่วงทำอะไรก็ได้เลย อืมต่อไปนี่แอบอยู่แอบอยู่ ว้าวตัวนี้ เจ๋งสุดๆเลยคันนี้เป็นรถสิบล้อพ่วงนะเด็กๆนี่ บรรทุกได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย นี่ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ บรรทุกได้เยอะเลยนี่ เหมือนมารอบเดียวเหมือนเหมือนมาสองคันเลยเด็กๆนี่ข้างหลังก็ยกได้นี่ข้างหลังก็ยกดัมได้ ข้างหน้าก็ยกดัมได้นะเด็กๆนี่ยกได้ทั้งข้างหน้าข้างหลังเลย ว้าว บรรทุกทีได้เยอะเลยประหยัดเวลาประหยัดน้ำมันไปเยอะเลยรถพ่วงสิบล้อ ว้าวคันนี้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง อ่าเก็บไว้เก็บไว้เอาละ ได้เยอะเลย เอาละสำหรับวันนี้พี่แม็กต้องขอตัวก่อนนะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตามให้พี่แม็กด้วยนะแล้วอย่าลืมเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่ตั้งใจเรียนนะครับเด็กๆบ๊ายบาย